เขามีส่วนเลวบ้าง ช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดี เขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริง ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ช่วงนี้ก็ ถือว่าเป็นช่วง เข้าพรรษาของ พระสงฆ์นะครับ สามเดือนเต็มๆเลย เมื่อวานก็ได้มีโอกาส ไป ทำบุญที่วัดมานะครับ แล้วก็ได้ ฟัง การบรรยายธรรม แค่ แง่คิดของครูบาอาจารย์อย่างมากมายเลยนะครับ ก็ ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราประพฤติปฏิบัติดีคิดดีทำดี อยู่ในหลัก คำธรรมคำสอนของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สำรวมกายวาจาใจ ให้เรียบร้อย ละจากสิ่ง เศร้าหมองนะครับ เอาละก็ต้องธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็ตามที่เรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสไป แสวงหาวัตถุมงคลมานะครับ ก็ ถือว่าสมความปรารถนานะครับ ตามที่ต้องการ ไปนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่จะ นำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นมีดที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นมีดที่มีรูปแบบ เดียวกันกับในหนังสือเลยนะครับ เล่มนี้ เพราะนั้นก็ถือว่า เป็นเล่มในตำนานที่หายากอีกเช่นกัน อีกเล่มหนึ่งนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็ ขออนุญาตนะครับนำมา ให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากันอีกเช่นเดิมนะครับ เนี่ย เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เล่มนี้ เนี่ย ไม้ก็จะมีความแห้งนะครับ เดิมๆทุกอย่างเป็นไม้เนื้อเนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้พยุง นะครับเนี่ยก็แล้วก็มีโลหะ รัดแบบโบราณนะครับเป็นแหมรัดนะครับ ก็ นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันเลยนะครับ ตามนี้ เนี่ยความแห้งของไม้ ก็เรียกว่าเก่าในเก่านอกนะครับ ยิ่งดูยิ่งมีความคลาสสิก เนี่ย นะครับดูง่ายมากเลย นะครับก็ถือว่าเป็นมีด หั่นหมากขนาดเล็กๆนะครับ เหมาะที่จะ พกพาในกระเป๋าเช่นกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับก็ถือว่า มีดหั่นหมากก็ถือว่าเป็น เทพสตรา ในตำนานอีกเล่มหนึ่งของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับที่ ทุกคนนิยมหากันมากๆนะครับ เนี่ยเก่าแห้งนะครับ เนี่ยส่วนใบมีดนะครับนี่ก็เหมือนที่ผมบอก อ่าจะเหมือนเล่มเดียวกันกับเล่มนี้นะครับที่อยู่ในหนังสือเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นะครับโดยเฉพาะเล่มนี้เล่มจริง ความหนาของใบมีดนะครับกนกลายไทยที่มีความสวยงาม เถาวัลย์นะครับชัดเจนมากๆแล้วก็ ความหนาของใบมีดนะครับเนี่ยสันมีดหนามากๆเลย นะครับนี่แหละเป็นมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปทรงก็ ลักษณะก็จะคล้ายกันกับ มีดหลวงพ่อลุ่งเหมือนกัน <laughs> นะครับ เขาเรียกว่า สมัยที่ หลวงพ่อเดิมนะครับท่านสร้างมีดแรกๆเลย ก็ได้รับ รับอิทธิพลจาก มีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับที่หลวงพ่อลุ่งเพราะว่าท่านก็ถือว่า เป็นปฐมในมบทในการสร้างมีดอันดับต้นๆนะครับ เพราะนั้นก็ มีดหั่นหมากนะครับก็ถือว่า มีความสวยงามนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับมีดของหลวงพ่อลุ่งก็ จะมีตะกรุดตรงสันมีดนะครับแต่ส่วนมากแต่เล่มนี้นะครับเนี่ยเป็นมีดของหลวงพ่อเดิม ที่ ท่านตีมีด ช่วงแรกๆเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะเหล็กนี่ถือว่า เป็นโลหะที่มีความแข็งแรงน้ำหนักดีนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ สวยงาม นะครับนี่แหละเมื่อ สาม สี่ ห้า วันที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสไป ที่จังหวัดกำแพงเพชรเหมือนผมบอกนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นจังหวัดที่มี เขตติดต่อหรือว่ารอยต่อ ระหว่างจังหวัดนครสวรรค์ นะครับเพราะนั้นก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ แถวนั้นก็ถือว่า มีเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นถิ่นที่หลวงพ่อท่านก็จาริกไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ เนี่ยยิ่งดูยิ่งมีความคลาสสิกนะครับโลหะเดิมๆทุกอย่าง ด้ามมีดนะครับนี่มีความแห้งมีความสมบูรณ์ นะครับ กันมีดก็เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับนี่เดิมๆทุกอย่าง นะครับนี่แหละก็ นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับเหมือนที่ผมบอก เป็นมีด ลักษณะเดียวกัน ลายเดียวกันด้วยนะครับ เหมือนเล่มที่อยู่ในหนังสือเลยนะครับเนี่ย เพราะนั้นก็ ถือว่า เป็นเล่มที่ได้รับการบันทึก เป็นประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องท่านใดได้ชมได้พิจารณานะครับก็ลองลองทักเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับตามนี้เลย นะครับ สวยงามมากๆนะครับ คลิปมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับผมแล้วก็เหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับด้วยแก่นแท้ของหัวใจ นะครับ ก็ ซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมานะครับก็จะนำ สิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ ดูได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นะ เล่มนี้ผมก็ได้มาแถวโกสัมพีนคร นะครับ แถวแถวเกาะลากเสียดนะครับเนี่ย ถิ่นแถวนี้ก็เป็น ภูมิประเทศเป็นภูเขานะครับนี่แหละก็เป็นสถานที่ หลวงพ่อเดิมท่านได้ไป ปฏิบัติธรรมมานะครับเพราะนั้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็ถือว่าเยอะนะครับ แถวแถวนี้ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้นะครับผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ